ที่คือในจักหน่อยบ่เป็นหยังดอก ทนเอา มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่ญาติโยมเฮาได้มาร่วมทำบุญเนื่องในวันข้าวสาก ทางอีสานเฮาเอิ้นว่าทำบุญข้าวสากเนาะ ทางภาคกลางเพิ่นเอิ้นมีข้าวสาก ข้าวสากก็เอิ้น ทำบุญสลากภัตก็เอิ้น สลากภัต สลากภัตนี่เกิดจากหยัง ฮู้จักบ่ สลากภัตเกิดจากนางยักษ์ภิกขุนี นางยักษ์ภิกขุนีที่เพิ่นมีประวัติเคยอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกัน เมียน้อยเมียหลวง เวียนว่ายตายเกิด เกิดเป็น ผู้หนึ่งเกิดเป็นไก่ ผู้หนึ่งเกิดเป็นแมว ผู้หนึ่งเกิดเป็นเสือ ผู้หนึ่งเกิดเป็นอีเก้งอีกวง แล้วก็มาชาติสุดท้ายยุคในสมัยพุทธเจ้าของเฮา อีกผู้หนึ่งเกิดเป็นยักษ์ ผู้หนึ่งก็เกิดเป็นลูกเศรษฐีคหบดี แต่ว่าหากยังมีความอาฆาตพยาบาท เวลาอีกผู้หนึ่งคลอดลูกออกมา นางยักษ์ภิกขุนีก็แปลงกายไปเป็นแม่นม แล้วก็จับเด็กน้อยไปกิน คนที่หนึ่ง คนที่สอง ถูกยักษ์กิน คนที่สามจั่งปลอดภัย สาเหตุที่ปลอดภัยเพราะว่าผู้แม่เพิ่นฮู้จัก ก็เลยชวนผัวเจ้าของไปทางบ้านเกิด พอดีทางบ้านเกิดมีพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นประมุขประธานอยู่วัดเชตวันมหาวิหาร ก็เลยได้ไปขอเพิ่งบุญบารมีของพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเพิ่นก็ นางยักษ์ภิกขุนีก็ติดตาม ติดต่อคอยตาม อันนี้ว่า อันนี้เล่าแบบรวบรัดตัดตอนที่สุดเนี่ย เพราะว่าเวลามันอยากสวยแน่ ก็เลยบ่เล่าละเอียด แต่ว่าก็เคยเล่าให้ฟังทุกปีทุกปีอยู่ เพราะว่าเนี่ยเพิ่นก็เป็นที่มาของนางยักษ์ภิกขุนี หลังจากนั้นพุทธเจ้าเพิ่นก็แสดงธรรม แสดงเทศนาเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องการอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกัน ทั้งสองคนน่ะ เพิ่นฮู้จักเรื่องอดีตชาติของเจ้าของแล้ว พุทธเจ้าเพิ่นก็ตรัสแสดงธรรม ธรรมะข้อหนึ่งเพิ่นว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เพิ่นว่า จั่งสิระงับได้เด้ ต้องไม่จองเวร ถ้าตราบใดยังจองเวรอยู่ เพิ่นว่า มันก็ยังจองกันอยู่หั่นแหละ บ่จบบ่สิ้น บ่ว่าสิเป็นผู้ใด เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยตรัสคำสุภาษิตบทนี้ล่ะ เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร อันนี้ล่ะเป็นธรรมะที่ว่าสั้นๆ แต่ว่าได้ใจความเป็นคำสุภาษิต เป็นคำตรัสของพุทธเจ้าที่ว่ามีความหมายลึกซึ้งที่สุด เพราะฉะนั้นก็ประวัติที่มาหลังจากนั้นทั้งสองคนเพิ่นก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ยักษ์ก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เพราะว่าเพิ่นเป็นเคิ่งมนุษย์เคิ่งเทพ พวกยักษ์ ตระกูลของยักษ์นี่เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ ที่พากันนับถือกันทุกมื้อนี่ล่ะ พากันกำลังบูมเรื่องท้าวเวสสุวรรณเนี่ย นางยักษ์ภิกขุนีก็จัดในบริวารของท้าวเวสสุวรรณคือกัน ที่นี่นางยักษ์ภิกขุนีนี่ล่ะ หลังจากนั้น เพิ่นก็ได้ไปอาศัยอยู่ท่งไฮ่ท่งนาของอันอุบาสิกาผู้ที่เพิ่นอันอาฆาตพยาบาทกันนั่นน่ะ เพิ่นก็เอาไปเลี้ยงดู เพราะว่าเพิ่นว่าภักษาหารเพิ่นก็อาศัยกินเลือดเนื้อเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นหลังจากถือศีลห้าแล้วจักสิกินจั่งใด พอดีอันผู้แค้นเพิ่นนี่ก็เลยรับไปเลี้ยงอยู่ท่งไฮ่ท่งนา บัดนี้พระนางน่ะมีความรู้ นางยักษ์ภิกขุนีนี่มีความรู้เรื่องดินฟ้าอากาศ ฟ้าฝน เพราะฉะนั้นเวลาเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็บอกฤดูว่าปีนี้ให้เฮ็ดนาลุ่มเด้อ ปีนี้ให้เฮ็ดนาเทิงเด้อ จั่งซี้นะ เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดช่วงนั้นช่วงนี้ เพิ่นรู้จักเรื่องฤดูฝนเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นอันนาของอันผู้อันสองผัวเมียนั่นก็เลยงอกงาม เจริญได้ทุกปีทุกปี ไทบ้านทางอื่นเห็นจั่งซั้นก็เลยมาถาม พอถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าอาศัยบารมีนางยักษ์นี่ล่ะ ผู้อื่นก็เลยคันซั้นผู้ข้าก็สิขออัน เพิ่นว่าก็สิขออันดูแลนางยักษ์คือกัน เพิ่นว่าขอเลี้ยงขออัน เพิ่นขออาศัยคือกัน อันนี้คนก็เลยเอาข้าวปลาอาหารไปถวาย ไปให้นางยักษ์นี่หลาย นางยักษ์นั่นพอได้อาหารหลาย พอผู้คนพากันมาเพิ่งบารมีลาว มาขอถามเรื่องดินฟ้าอากาศคือกันแต่ละปี ก็เลยได้กับข้าวกับปลาหลาย ได้ภัตตาหารหลาย นางก็เลยว่าจักสิไปเฮ็ดหยังหลายภัตตาหาร เพิ่นก็เลยเอากับข้าวกับปลานะไปถวายพระพุทธเจ้าอยู่วัดเชตวัน มื้อละแปดขนาน เพิ่นว่า วันละแปดขนาน แต่ด้วยอานิสงส์ที่นางยักษ์นี่ล่ะ เอากับข้าวกับปลาไปถวายพระพุทธเจ้า วันละแปดขนานนั่นล่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ใช้คำว่าสลากภัต ทำบุญสลากภัตนั่นน่ะ เป็นที่มาของคำว่าสลากภัต เกิดจากนางยักษ์ผู้นี้ล่ะ ที่เพิ่นได้เอากับข้าวกับปลาไปถวายพระพุทธเจ้ามื้อละแปดขนานนั่นน่ะ อันนี้แหละเป็นที่มาของคำว่าทำบุญสลากภัต นางยักษ์เป็นต้นเหตุอันที่มา อันนี้ก็เป็นประเพณี แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าขึ้น 15 ค่ำเป็นวันพระใหญ่ จ่ายยมบาลเพิ่นก็เลยปล่อยพวกสัตว์นรกต่างๆ ที่บาปบ่หนักปานใด ตามที่เพิ่นกล่าวไว้นี่ก็คือ ขุมที่ 1 ขุมที่ 2 ขุมที่ 3 เพิ่นว่าประมาณนี้ล่ะ ที่ว่ากรรมบ่หนัก เปรียบเสมือนคนคุก คันกรรมบ่หนัก เพิ่นเอิ้นว่าโทษบ่หนักปานใดก็อนุญาตให้ไปเยี่ยมญาติได้ แต่คันโทษหนักบ่สามารถเยี่ยมญาติได้ ก็คล้ายๆ กัน สัตว์นรกคือกัน สัตว์นรกมีทั้งอสุรกาย เปรต สัมภเวสี สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวงนี่ เพิ่นว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อพระเจ้าเปิดโลกคือกัน เพราะฉะนั้นเพิ่นก็อนุญาตให้มารับอาหาร รับบุญกุศลจากญาติพี่น้องอุทิศให้ในมื้อนี้ได้คือกัน เพิ่นเอิ้นว่าเป็นโอกาสดีที่ญาติทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสัตว์นรกหรือเปรตอสุรกายทั้งหลายทั้งปวง สามารถมารับบุญกุศลที่ญาติอุทิศในมื้อนี้ได้ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่ทำบุญอุทิศให้ญาติพี่น้องเจ้าของ บ่ว่าสิระลึกได้ก็ดี ระลึกบ่ได้ก็ดี ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ที่เฮาระลึกบ่ได้ ที่เฮาได้ทำบุญไป ที่เฮาได้กล่าวคำว่าขออุทิศส่วนกุศลนี้ถึงญาติแก่ของข้าพเจ้านะ ญาติทุกภพทุกชาติที่เฮาเกิดที่เพิ่นระลึกได้ เพราะว่าญาติบางคนเนี่ยเคยเกิดเป็นญาติของเฮา พอตาย ตายไปแล้วตกนรก พอตกนรก เฮาเนี่ยลางเทื่อเวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์ตั้งหลายภพหลายชาติจนมาถึงชาตินี้ แต่ว่าอันผู้ที่เป็นญาติแต่ชาติก่อนๆ สมมุติว่า 10 ชาติที่ผ่านมานี่ เพิ่นตกนรกไป เพิ่นก็บ่ได้มีญาติผู้ใดแล้ว เพิ่นก็นึกถึงแต่ผู้ที่เฮาเคยเกิดกับเพิ่นน่ะ 10 ชาติที่ผ่านมา ว่าผู้นี้ล่ะเป็นญาติของเฮา เป็นญาติของเฮาก็คอยถ้าแต่อันส่วนบุญกุศลที่อันเฮาได้เฮ็ดได้ทำอุทิศไปให้ อันนี้ล่ะเพิ่นว่าจะว่าเป็นสิ่งที่ว่าสำคัญ บ่ควรที่สิปล่อยปละละเลย ในวันสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนา เฮาควรที่ระลึกถึง แล้วก็ทำบุญอุทิศให้อยู่เนืองนิจ อยู่เป็นนิจ ในขณะที่เฮามีชีวิตอยู่ เพราะว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วบ่สามารถที่สิมาทำบุญทำกุศลอิหยังได้คือเฮา เพราะเฮาน่ะเปรียบเสมือนกองกลาง กองกลางทำบุญก็ได้ ทำบาปก็ได้ เฮ็ดหยังก็ได้ในโลกนี้ ในยุคนี้ สมัยนี้ ในยุคปัจจุบันในชาตินี้ ที่เฮาได้เกิดได้ทำ เพราะฉะนั้นผู้ใดได้เฮ็ดได้ทำก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็เป็นผลดีต่อญาติพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยาก เพิ่นก็นึกถึงญาติเจ้าของอย่างเดียว และญาติอยู่ไสน้อ ญาติได้ อันมื้อนี้ญาติได้มาทำบุญเนาะ อุตส่าห์ขึ้นมาแล้ว ญาติบ่มาทำบุญละไห้แล้วบาดทีนี้ พวกวิญญาณ พวกผีปีศาจทั้งหลายทั้งปวง เปรตอสุรกาย สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน หรือสัตว์ต่างๆ ที่ว่าอาศัยเพิ่งใบบุญจากพี่น้องหาให้แล้วบาดทีนี้ เป็นจั่งใดเนาะ ญาติเฮา เป็นลูกเป็นหลานแต่เก่าแต่ก่อน หรือ ณ ปัจจุบันชาตินี้ คือบ่ขวนขวาย บ่มาทำบุญอุทิศให้เฮาเนาะ ว่าซั่น ผู้อื่นยากเขาคือทำบุญอุทิศให้ดีแท้ เขาคือได้อนุโมทนาสาธุการดีแท้ ซั่นดอก เขาคือได้บุญแล้วก็ได้พ้นจากนรก พ้นจากทุคติที่มีความทุกข์ความยาก ได้ไปเกิดสู่สุคติสวรรค์ โลกสวรรค์ ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็มี ด้วยบุญกุศลที่ญาติอุทิศให้ อันนี้ล่ะเป็นบุญเป็นกุศลที่เกิดจากญาติอุทิศไปให้ เพิ่นก็ได้รับอนุโมทนา พอเพิ่นได้อนุโมทนาได้บุญได้กุศลแล้ว เพิ่นก็อวยพรแล้วให้เฮาผู้ที่มีชีวิตอยู่เนี่ยให้เป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน มีอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อันใดอันหนึ่งเขาก็มาซอยปกปักรักษา ซอยดูแล ซอยดูแลให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ย อันนี้เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ในโลกทิพย์ โลกที่เพิ่นสามารถมองเห็นอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ อันนี้นะ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะเกื้อกูลกันซึ่งกันและกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเฮาเป็นผู้ที่ได้เปรียบเพิ่นก็เป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ประเสริฐ ทำบุญกุศลต่างๆ อุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ อันนี้นะถือว่าเป็นโอกาสอันดีงามที่เฮาได้มาร่วมกันทำบุญในมื้อนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตอนนี้ก็เวลาก็จ้องจ้อเข้ามาแล้ว เบิ่ง ญาติโยมหิวข้าวเนาะ เว้าโดนหลายก็ได้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ โอกาสหน้าจั่งฟังใหม่เด้อ <laughs> เอาไปก็ตั้งอกตั้งใจรับพรบัดนี้